สวัสดีครับท่านผู้ชมจากเชฟต่างแดนนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมา บอกท่านผู้ชมว่าจะต้องเตรียมเอกสารอะไรนะครับ ที่จะต้องเดินทาง เข้าเมืองไทยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งการเข้าเมืองไทยตอนนี้ช่วงโควิด นะครับ เป็นการเข้าที่ค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควรนะครับท่านผู้ชม คือว่าเราต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมครับ พาสปอร์ตครับ นี่นะฮะท่านผู้ชม พาสปอร์ตนะครับ เตรียมพาสปอร์ตให้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ ขั้นที่สองนะครับ วัคซีนนะครับ ต้อง ฉีดวัคซีนให้ครบ2เข็มนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ2เข็มเรียบร้อยนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะได้นะครับ ใบประกาศครับ เป็น certificate นะครับ ของเรานะครับว่าเรา ได้ทำการ ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ พอมี2อย่างนี้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราจองตั๋วเลยนะครับ เราก็จองตั๋วสายการบินนะฮะ ซึ่งผมจองมาในสายการบินไทยนะฮะท่านผู้ชมนี่นะฮะ พอจองตั๋วจ่ายเงินค่าตั๋วเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราหาโรงแรมที่จะกักตัวได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเป็นโรงแรมของในเครือของ quarantine นะครับ ที่เขาจัดไว้ให้ทางรัฐบาลเขาจัดไว้ให้นะครับ ว่า มีโรงแรมอะไรบ้างครับท่านผู้ชมสามารถ search เข้าไปดูได้นะครับ ว่าเป็นโรงแรมอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมมาจอง มาที่ คาซานิพานะครับนี่นะครับ พอ จองเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลักษณะการจองนะครับเลยต้องจ่ายค่าจองก่อนนะครับจ่ายค่าจองสำหรับมาพักที่โรงแรมนะกักตัวนะครับ แล้วเสร็จแล้วทางโรงแรมก็จะออกใบ ให้นะครับ เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ นะฮะแต่การจองโรงแรมเราจะต้องมีพาสปอร์ตตั๋วเครื่องบินนะครับ แล้วก็ วัคซีนที่ฉีดเสร็จเรียบร้อยนะครับ2เข็มนะครับ และเสร็จแล้วทางโรงแรมก็จะออก ใบแบบนี้ให้นะครับ เสร็จแล้ว พอโรงแรมออกใบ ว่าเราจอง โรงแรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ใบนี้เสร็จเรียบร้อยเราจะติดต่อสถานทูตเลยครับ ซึ่ง เราจะส่งที่สถานทูตอีกทีหนึ่งครับก็คือใบจองโรงแรมนะครับตั๋วเครื่องบินพาสปอร์ตนะครับ แล้วเสร็จแล้ว บินวันไหน นะครับ ทางสถานทูตเขาก็จะออก ใบมาให้ครับเป็น COE นะครับเขาเรียกใบนี้เป็นใบ COE นะครับนี่นะ แล้วก็เขาก็จะมีรหัสให้เราเรียบร้อยครับเพื่อที่เราจะไปใส่ใน อะไรอะ Thailand Plus นะครับ เรายื่นเรื่องเสร็จเรียบร้อยการเข้า COE นะครับมันก็จะมีเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะครับว่าเราต้องเข้า ไปทำ COE ที่ไหนนะครับ ก็คือหรือว่าท่านผู้ชมก็สามารถ เข้าไปใน Google ได้นะครับ ว่าทำ COE เราอยู่ประเทศไหนเราก็ทำกับสถานทูตของประเทศนั้นนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็ส่งไปยังสถานทูตสถานทูตก็พิจารณานะครับ ภายใน3วันเขาก็จะส่งแบบฟอร์มแบบนี้ให้นะครับว่า นี่นะครับ ชื่อผมนะครับมีชื่อนะครับ number passport นะครับ แล้วก็วันเดินทางครับ วันเดินทาง นะครับ แล้วก็เที่ยวบินนะครับที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็กักตัวที่ไหนนะครับ กักตัวที่ไหนภายใน14วันนะครับ ที่ทางโรงแรมก็ออกเอกสารให้นะครับเราต้องยื่นสถานทูตด้วยนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ ระบุ ยี่ห้อของวัคซีนด้วยนะครับว่าเรา ฉีดวัคซีนอะไรมานะครับแล้วเสร็จแล้วทางสถานทูตก็จะสแตมป์กาให้เรานะครับว่าเราพร้อมที่จะเดินทางได้นะครับ หลังจากที่เราได้ ใบจากสถานทูตนะครับ COE เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนเดินทาง นี่ครับเราต้องไปตรวจอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไปตรวจ PCR test นะครับเป็นโควิด test นะครับ ภายใน72ชั่วโมงก่อนสายการบินที่จะบินนะครับ พอเราไปตรวจ PCR test เสร็จเรียบร้อยนะครับตรวจวันนี้ได้พรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชม เขาก็จะส่งมาให้เรานะฮะทางอีเมลนะครับ พอได้เสร็จเรียบร้อย นี่นะครับ เราก็เดินทางนะครับก่อนเดินทาง อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ ก็คือใบต8นะครับ ซึ่งใบต8เราจะต้องกรอกข้อมูลทั้งหมดนะครับ ของเรานะครับ ใส่เข้าไปเพื่อที่จะมายื่นที่สนามบิน ของประเทศไทยนะครับ ผมลงสุวรรณภูมิผมก็ยื่นที่สุวรรณภูมินะครับ นี่นะเขาก็จะ บอกว่า เที่ยวบิน นะครับ ที่เท่าไหร่นะครับ จาก ผมมาจากซูริกก็เขียนซูริกนะครับถึงกรุงเทพนะครับ ชื่อนะครับ นามสกุล สัญชาตินะครับ อายุเท่าไหร่นะครับ อาชีพอะไร บอกบ้าน ที่อยู่ของเมืองไทยด้วยครับ ที่อยู่เมืองไทยเบอร์โทรศัพท์ แล้วเขาก็จะถามเราว่าเรามีอาการอะไรไหมนะครับ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ อาเจียนท้องร่วงไข้นะครับ เราก็ไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่นะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็ เซ็นชื่อนะครับ เพื่อที่จะ ยื่นทางตม.ที่สุวรรณภูมินะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็เดินทางได้นะครับท่านผู้ชมไปที่สนามบินเลยครับพอไปที่สนามบินปุ๊บเขาก็จะ ตรวจเอกสารทั้งหมดก่อนนะครับ ก็คือทางสายการบินนะฮะตรวจเอกสารก่อน พอตรวจเอกสารเสร็จเรียบร้อย เราก็โหลด กระเป๋าเรียบร้อยครับพอมาถึงสนามบินที่ สุวรรณภูมินะครับเขาก็จะตรวจเอกสารอีกทีหนึ่งครับ แล้วเสร็จแล้วก็จะมี พยาบาลหรือว่า nurse นะครับ กรมอนามัยสักอย่างเนี่ยนะครับเขาจะตรวจอีกทีหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็จะมีใบ เนี่ยครับท่านผู้ชม มีใบแบบนี้นะครับ เพื่อที่ผ่านด่านมานะครับ ก็จะมีพนักงานเขาคอยบริการเรานะครับ แล้วก็เขาก็จะถามว่าเราเป็นอะไรไหม เหมือนกับที่เราเขียนในใบต8เนี่ยนะครับ ว่าเป็นไข้ได้ป่วยอะไรไหมก่อนที่จะเดินทางนะครับ พอแล้วก็ เราพักอยู่ที่ไหนควอรันทีนอยู่ที่ไหนนะครับกักตัวที่ไหนนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยผ่านตม.เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะเข้า สู่กระบวนการกักตัวนะครับ การกักตัวก็โรงแรมก็จะมีรถไปรับที่เราจองโรงแรมไว้ล่วงหน้านะครับท่านผู้ชม ก็พอมาถึงโรงแรมปุ๊บเขาก็จะตรวจเราอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้เป็นอะไรที่แบบ เยอะมากเลยครับ ตอนนี้ครับเพราะว่า โควิดระบาดนะครับ เยอะครับที่เมืองไทยเราก็ติดกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก่อนเดินทางท่านผู้ชมต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับ ด้วยความห่วงใย แล้วก็ ความหวังที่ดีๆนะครับ ผมจึงได้มาอธิบายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ รับฟังว่าก่อนเดินทางเราจะเตรียมเอกสารอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเอกสารทั้งหมดนะครับ ท้ายคลิปนะครับ ว่าเอกสารต้องทำยังไง แล้วก็มีอะไรบ้าง แล้วก็ติดต่อสถานที่เว็บไซต์ต่างๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเชฟต่างแดนเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ